ครับ
เราหมอนี่เฮ็ดอะไร
เราเอาตัวนี้ บ่เฮากันเลยเดี๋ยวนี้เห็นกันกินย่างเล็กย่างแบบ ซื่อๆอยู่
เว้านำเขาเขา
เออไปลำอยู่ในตรงนั้น
ชุก โอ้ยดิบยังกินยังถามมันชุกอยู่บ่
โอ้ยเอาเมื่อบัด
มีได้แค่มีมือมาหันเรียบร้อยเลย
เอาเมื่อพร้อมเลยฮะน่ะ นี่เขาล่างเลยนี่
พอดีบ่ชีมึงดู
ที่มึงยังได้แล้วเนาะ
นี่ก็ไปซอย
โอ้เพชรบ่แม่นบ่ธรรมดาแล้วอยู่หั่น
อยู่นี่นะ
ถ้วยน้อยนึงล่ะ
นี่ก็ไปใส่เลย
บอกเรามันยาก
จาง ใส่เกลือ
ดาดไฟก็ได้ค่อยซอยจะร่อนหน่อยเสื้อค่อยนี่ดาดไฟแล้วมันจะหดเข้าบาดนี่
อืม
ทิ่มใช้รถไฟฮะ เบิ่งห่ำมันพร้อมด้วยห่ำมา ค่อยมา
ทำทำง้อหรอวะ
ช่องเทื่อยังบ่ชุกเนาะ
สองเครื่องมันสุก
มันไหม้
จ้างซ้ำได้
ข้าวบุปิ้ง
พวกก็เยอะลายลายเลย
เขาเอาล้อเมา
การเล่นได้มันก็ได้ กีตาร์ผ้า
เขาใส่น้ำมาได้ เขาว่าบ่มีน้ำเขาก็จะเอาน้ำมาล้างเขาก็เดี๋ยวน้อย
ก็ใส่น้ำมา เนาะผมบอกเขา
เออ
น้ำต้องถ้วยน้อยนี่ก็พอเลยเนาะ
ทำกันเนาะ
ชิมก่อน
ข้ามาไม่ได้เลย
ฮะ
ผู้เฒ่าสิยำได้อยู่บ่แบบนี้
พริกเด้อเปิ้นเปิ้นพริกเด้ออันนะ คุยมา ใส่ถ้วยได้ไหม
ถ้วยนี้ถ้วยนี้ เดียวบัดนี้
ลงยางเขาเลย
ไปกองแค่พยาง
บนเฮ็ดไปเบิด
เริ่มได้กินนี่
กินไหมกินไหม
ณปัจจุบันนี้กำลังตามล่าว่ะ
TikTok มักขนาดไหนแบบ
ได้อ่ะ
บ่ได้บ่ทนแล้วระดับยงเขาอย่าง
ป้าบุแพ้ตัวนี้เนาะ
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ตัวป้า
มักบอลเด้อ จะว่ามั้ง
โอ้เดี๋ยวเช็คมา
กินพักกับเราเรา
มามาเอาล้อมาได้
โอ้หมักให้เลยคำเดียวเลย คำใหญ่ๆเลย
เจ้าอ่ะ อืมคักๆโลดไปไหม
เห็นกล้องแล้วไปย่านเลยใช่ไหม
กูมือนี่กูมีพยานกล้องนะ มันเป็นชื่อตะกี้เนาะ
ยันหมูไทยกับป้าทุก
เออนั่นแหละเว้ย
เออน่ะทางนี้แน่ทางนี้แน่
เขาเล่นเลยตะกี้นะ
โอ้
เล่นนะ
บังไว้แหละ
บังแล้วจัก
ย่านย่านหมูเห็นคนคนขี้ไล่ว่ะอยู่นี่ขี้ไล่แห้งมัก
เนาะก็เสียเรื่องหัวอะไร
มันปลาดหมูแห้งกัก
เดี๋ยวนี้จักเขาได้บ่ได้บ่เห็นคือว่าเยิงมากนี่แหละสู้ก่อน ดูดูมือแล้ว ถ่ายบ่ได้บ่ฮู้ ไวเนาะผมยกมันไหลเนาะ
มันเห็นครัวแล้วมันหู้แล้วได้หมา
อันนี้ปล่อยมันกินนะยงเนาะแล้วก็หาเหตุผลฆ่าหมาอะไรมัน เนาะอืม
นี่บอกเข้าท่านบอกมาเอาเด้อ กินไปนี่แซ่บไหนตักกินอยู่เงื่อนกับบ่แซ่บกินบ่หลายชำนี้อีก อืม
ผู้ดงเงี้ยบ่สองขีด
คือได้มาห่างเนาะบาไปกำไม่ใช่ล่ะ
เออผมมา
ข้างกลางเหรอ
แม่ส่งจ้าไหม จากเรา
มาเลย
จะเจ้าป่ะ
เป็นลูกน้องเจ้าว่าเพิ่งจากเราครับบื้นครับเป็นนึกแต่ไอ้ไทยทำเรื่องจากเราครับบื้นจ้า
ดัง
บืนเลย
ไอ้ทางเงินจากเราได้ยังเนาะ
คืออันนี้ผมนวดนะ
น้ำเย็นมือ ตีดง
มึงนวดเล่นเนาะ ไว้อยู่ยง
ที่เราบอก
มันตื้นแรง เจอด้าน มันเจอคูลิมันยา
นาที นาทีมันมีข้อหาแล้วเนาะเก็บมันก็ได้ละ มันผิดเลยเด้
เจอคูลิเลยมันกระย่านเหรอ
คือแต่มองเนาะ
มันเดี๋ยวไอ้แรง จะเด้งบัตรอัดมันมันบัตรเกณฑ์นั้นมันไม่ได้ห่อกันเลย ยังแต้มยังมีโอกาส
นั่งฟังตอนเช้าสิบ่
มันหมอนี่เห็นอะไรเหรอ
แล้วว่าตอนแรก
บ่เฮากันเลยเดี๋ยวนี้เห็นกันกินยังเล็กย่างแบบ ซื่อๆอยู่
ก็เลยก็เดินเฮือนเข้ารถ
ไปเขาคือบ่เห็นเว้าน่าจะเข้าไปแหละ
ยังเต็มไปนั้น
บอกว่าข้ามเจ้ากระปุ้นมานำบ่เช้านี่ อ่า ลุงหงว่าเขาโทรมาบอกแปลตอนเช้า
ของเว้าว่าว่าสิไปเอาแต่เช้าของ ลูกของเว้า เขาบอกเขาแล้ว
พอแล้วว่าปีนไปตอนแรกไงบัดนี้
เยอะแล้วบัดเนาะ เอาก็เว้าว่าไปเอาตอนแรงนะตอนเว้าก็ได้
ของเมียบอกของว่าเมื่อวานนี้โทรหาเขาเด้อว่าเอาตอนเช้าว่ะ
ถามเดียวไหม
ไปซื้อเครื่องเราเลยว่ะ
สิตอนแรงตอนเช้าเขาก็ได้ท่าเขาเก่าละ เนาะ
หมดแล้วคันจะมุดเขาลวกแต่เช้ามันก็อยากอันนั้นแหละ
เหมือนมีแต่เขาเอา
เออก็ปัญหาของเขาอะนะ
มีแต่เขาเอาตกโลเขาเตรียมมาแล้วให้ เขาบอกเอาแล้วทำไมให้ เอาต้นไม้ให้เขาก็ลุกแล้ว
กินมาทั่ว ทั่ว
ตอนใหญ่
ไม่ล้นซอย
Tuh nak nah.
นะนะ บ่จ้าบ่เอ็ดบ่นั่นนะ ใช่บ่ให้บ่เต้นผมละเด้อ ไปอันนะ อะไรก็บ่ละเดี๋ยวเราเจ้าละ
ไอ้นกกุ้งกล้องหาก็บ่